ครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้มาดูงานของเด็ก
ก็ยังไม่ได้ดูละเอียดแต่เท่าที่ดูผ่านๆก็มีความน่าน่าน่าสนใจนะเพราะว่ามันก็คืองานชิ้นใหม่โจทย์ใหม่เด็กก็เด็กคนใหม่ดังนั้นเวลาเขาคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องพยายาม หนีไปจากของเดิมไม่ให้ซ้ำเดิม นะฮะก็น่าสนใจอยู่มีเข้าตาครูยงก็ต้องให้รางวัลเขาด้วยนะ
ๆครับ
มีเข้าตาแล้วแหละแต่ยังไม่บอกเล่มไหน
อ่า ปกติที่ทางของทางนี้ที่เขาจัดอย่างนี้ดีไหมครับอาจารย์มีความคิดเห็น
อ่าดี ดีดีฮะดีฮะก็ต้องต้องจัดทุกปีต้องจัดทุกปีแล้วก็ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็ต้อง แสวงหาแนวร่วม นะที่เกี่ยวข้องกับวงการหนังสือเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำนักพิมพ์บรรณาธิการหรือว่าสื่อต่างๆเนี่ย นะฮะมามาให้ความสนใจแล้วก็เผยแพร่ไป นะเพราะว่าเพราะว่าเรื่องของ หนังสือภาพ ถ้าถ้าพูดถึงหนังสือใหญ่ๆนะวงการหนังสือใหญ่ๆแล้วอาจจะเห็นว่าบางส่วนมันก็แฟบลงซบเซาลงแต่หนังสือเด็กเนี่ย ก็ยังคงขับเคลื่อนแต่ว่ามันต้องมีการกระจายไปให้มากกว่านี้เพื่อที่จะได้ผลักดันหนังสือที่มันซบเซาลงไปเนี่ยให้เฟื่องฟูขึ้นมานะฮะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับเด็กครับ